แนวข้อสอบปลายภาค คณิตศาสตร์1คณิตศาสตร์1ก็คือเป็นคณิตพื้นฐานนั่นเอง ส่วนอีกวิชาหนึ่งคือเสริมทักษะคณิตศาสตร์1เป็นวิชาเพิ่มเติม ชื่อวิชาเต็มของมันเนาะ ในคณิตศาสตร์1ออกอะไรบ้าง ออกแค่2เรื่อง คือเรื่อง
สัญญากรวิทยาศาสตร์
เอาแรกก่อน เลขยกกำลัง
สัญญากร
และอีกอันหนึ่งก็คือสัญกรณ์ น่าจะได้กันหมดแล้ว เพราะว่าเราเล่นเกมกันบ่อยมากนะ ข้อสอบมีเป็นแค่ปรนัยเท่านั้น
พื้นฐาน แค่ปรนัย เติม
เราแข่งกับเวลาเล่นเกมเล่นอะไรแข่งกับเวลาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะทันอยู่นะ40 ข้อ 20 คะแนน เป็นข้อกา บางข้อมองแล้วตอบได้เลย ไม่ได้ยากเกินไปที่ จะทำได้เนาะ มาเรื่องแรกก่อนเลขยกกำลัง เลขยกกำลังแบ่งออกเป็น2ส่วนใช่ไหม ก็คือในการคูณและการคูณกับการอะไร ถามก่อน เลขยกกำลังเนี่ย มันประกอบด้วยกี่ส่วน คืออะไรบ้าง ฐานกับเลขชี้กำลัง ตัวข้างล่างเนี่ยคือตัวฐาน อันนี้คือเลขชี้
กำลัง
เลขชี้นะ ประกอบกันรวมเป็นเลขยกกำลังนั่นเองเนาะ a กำลัง n หมายความว่าอะไร ฐานคูณกันตามจำนวนของเลขชี้กำลังใช่ไหมแต่ a กำลัง n ก็คือ a คูณกัน n ตัวนั่นเองเนาะหรือ ใครยังคุยอยู่ เดี๋ยวจะให้ออกมาอธิบายแทน2กำลัง3หมายความว่าอะไร
สองคูณกันสามตัว
2คูณกัน3ตัว มีค่าเท่าไหร่ ตอบ8เนาะ แค่นักเรียนรู้ว่าความหมายของมันคืออะไร ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือหาคำตอบได้เนาะ อ่ะตรงนี้ส่วนใหญ่ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้ววิธีการอ่านได้กี่แบบ จริงๆแล้วมันอ่านได้3แบบจะอ่านว่า2กำลัง3 2ยกกำลัง3หรือกำลัง3ของ2ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้แค่2ยกกำลัง3อะไรแบบนี้คือง่ายๆใช่ไหมที่พูดกันอยู่เป็นปกติแล้ว เนาะ อ่ะทีนี้ เรารู้แล้วว่าเลขยกกำลังประกอบด้วยอะไรบ้างทีนี้ถ้าสมมุติในเรื่องของการคูณนะ การคูณเลขยกกำลัง ถ้าฐานมันเหมือนกัน คูณกันล่ะ เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไร บวกกัน เนาะ ตอบ2กำลัง8เนี่ยตอบได้เลยเพราะเป็นข้อสอบปรนัยต้องแสดงวิธีทำไหมไม่ต้องคิดในใจได้เลยเนาะ ตอบ
14
ตอบได้กี่แบบ ตอบได้กี่แบบ
หนึ่งแบบ
หนึ่งแบบหรือสองแบบ
สองแบบ
เพราะอะไร
ว่าถ้าสมมติเราเอา9บวก1ก็จะได้เป็น10ก็เปลี่ยนฐานจาก3เป็นลบ3
หรือจะเปลี่ยนจาก-3ให้เป็นฐาน3ก็ได้เพราะมันยกกำลังอะไรอยู่แล้ว4อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอบได้2แบบถ้าคำตอบมันมี3กำลัง14ก็ตอบ3กำลัง14หรือ ถ้ามันมี-3ทั้งหมดกำลัง14อ้าวไม่ใช่ ถูกแล้วแล้วเขียนทำไมเนี่ย ตอบได้2แบบเนาะ3กำลัง14กับ-3ทั้งหมดกำลัง14นั่นเอง ต้องดูว่าในคำตอบมันมีอะไรให้ตอบ เนาะ แบบนี้จะตอบอะไร ตอบในรูปเลขยกกำลังตอบอะไร ตอบในรูปเลขยกกำลัง3กำลัง เลขชี้กำลังมันทำไมกัน มันซ้อนกันใช่ไหมให้เอามาทำอะไร เอามาคูณกันเนาะก็เลยตอบอะไร นั่นเองเนาะ อันนี้เขาไม่ได้หาค่าถ้าเขาบอกว่าให้หาค่าค่อยหาค่าออกมาแต่ไหนที่เขาไม่ได้บอกให้หาค่าก็แค่ทำอะไร แสดงวิธีทำไม่ได้หาคำตอบอันนั้นเฉยๆนะ อ่ะทีนี้ การหารแล้วต่อไปเป็นการคูณเดี๋ยวเขียนหัวข้อไว้ก่อน เอา เราพูดเรื่องการหารเห็นไหมเอาอีกแล้วสติสัมปชัญญะจงอยู่
การ
คือปากอะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่เขียนอีกอย่างหนึ่งอะ หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไร
เอามาลบกัน
ลบกัน เนาะ ตอบ2กำลัง ถูกต้อง ใครตามไม่ทัน เอาตัวตั้งทำไม ลบใช่ไหม5ลบ13ก็คือมีเงิน5บาทใช้ไป แต่ตอบแบบนี้ได้ไหมเนี่ย ได้เหรอ ไม่ได้ต้องตอบยังไง เศษ1ส่วนอะไร กำลัง เนาะ ตอบอะไร ตอบ -2มาจากไหนอีก ฮะ5ลบ3ก็เหลือ2 ตอบอะไร ตอบอะไร
ตอบหนึ่ง ถ้าได้ศูนย์ก็ตอบ
ตอบ1รู้ที่มาที่ไปไหมทำไมถึงตอบ1
เพราะว่ามันเป็นลบกันได้ศูนย์
เพราะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนฐานได้ไหม หารกันเอาเลขชี้กำลังมา
ลบ
ลบกัน2กำลัง0ยกกำลัง0ก็ได้อะไรล่ะ
หนึ่ง
เนาะอะไรที่ยกกำลัง0ก็แล้วแต่ทั้งหมดตอบ1หมด เนาะ
นิวเป็นอะไรนิว กูด่านิวสร้างความรบกวน
อย่าวุ่นวาย
อย่าวุ่นวาย นิวเป็นออทิสติก
ตอบอะไร ตอบ
ตอบหนึ่ง
ศูนย์
ใครโดนหลอกนะ
ตอบหนึ่ง
อ่ะ เลขยกกำลังมีใครสงสัยอะไรไหม
แน่ใจนะ
แค่ได้ concept อะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่2 concept นั่นแหละถ้าคูณกัน ฐานต้องทำไมกันด้วย ฐานต้องเท่ากันด้วยใช่ไหมถึงจะเอามาทำอะไรกันได้ ถ้าคูณกันฐานมันเท่ากันเอามาทำอะไร บวก ถ้าหารกันฐานเท่ากันเอามาทำอะไร
ลบ
แค่นี้ concept อยู่แค่นี้มันจะเปลี่ยนเลขไปอีกกี่ร้อยตัวกี่พันตัวกี่หมื่นตัวก็แล้วแต่เราก็ทำได้
ก็หนูงงว่า
ถ้าเราเข้าใจอ่ะ
ถ้าสมมติ หนูยกตัวอย่างนะ
ยกตัวอย่างอ่ะมา
3กำลังสองส่วน
ละเออ
4 กำลังสองถ้าสมมติเราจะเปลี่ยน4ไปอยู่ด้านบนเราต้องเป็นค่าลบใช่ไหม
ถูก
แล้วถ้าสมมติเราเป็นส่วนเป็น4กำลังลบสองเปลี่ยนไปอยู่ด้านบนเป็นค่าบวกใช่ไหม
ถูก ก็คือถ้ามีการเปลี่ยนที่ลงไปอยู่ข้างล่างก็คือเลขชี้กำลังต้องเปลี่ยนเป็นค่า
ลบ
ลบจากที่มันบวกอยู่ก็เปลี่ยนเป็นลบจากที่มันลบอยู่ก็เปลี่ยนเป็นบวกนั่นเองเนาะเช่นเนี่ยเราจะย้ายนี้ขึ้นไปใช่ไหมถ้าสมมติเขาให้หาค่าใช่ไหม
บวก
แต่จริงๆมันก็ย้ายขึ้นไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เนาะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ หรือ กรณีหนึ่งอยากย้าย 4ขึ้นไปย้าย3ลงมา มันก็คือ4กำลังลบ2ส่วน3กำลังลบ2
อ๋อ
ก็มันย้ายไงมันมีการเปลี่ยนที่ไงเข้าใจไหมจากบนลงไปล่างไงมันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นค่าอะไรค่าลบ4กำลัง2มันขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยมันก็เลยเปลี่ยนเหมือนกัน เนาะแต่ถามว่ามันหาค่าอะไรได้ไหมมันหาค่าอะไรไม่ได้เพราะว่าเลขชี้กำลังมันเป็นค่าอะไรอยู่ ค่าลบอยู่เนาะ อ่ะ มีใครถามอะไรอีกไหม เลขยกกำลังเพราะฉะนั้นเราจะไปต่อที่ สัญญากร
แทง
สัญญากรนะถ้าใครได้ที่สอนไปวันนั้นแล้วก็ไม่น่ายากแล้ว
ครูพมสอนแล้วหนูเข้าใจ ไม่ได้ยากเลย สอนดีแต่ว่าครูเอกยังไม่สอนหนูก็เลย
สัญญากรวิทยาศาสตร์ต้องสอนให้อยู่ในรูปอะไร A คูณ10กำลัง n เนาะ ซึ่งมันมีวิธีลัดของมันอยู่แล้ว เนาะซึ่งในของจำนวนเต็มมันมีจาก2แบบก็คือจำนวนที่มากกับจำนวนที่น้อยเลย A ต้องทำไมนะ
มากกว่าหนึ่งหรือว่าเท่ากับหนึ่งแต่ว่าน้อยกว่า10
เนาะ ซึ่งในตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น เลื่อนจากตรงไหน
ข้างหลังสุด
เลื่อนจากข้างหลัง เลื่อนมากี่ตัว
6 ตัว
ผิด
ห้า
5ตัวเพราะว่าเราต้องการให้ A เป็นเลขอะไร เลข2 1 2 3 4และ
ห้า
5เขียนไว้ก่อนเลย 2.3 คูณ 10กำลัง
ห้า ห้าเฉย
ถ้าเป็นจำนวนเต็มเนาะ
ๆจะลบทำไม
เลขชี้กำลังต้องเป็นค่าบวกแต่ถ้าเป็นทศนิยมเลขชี้กำลังจะเป็นลบแค่นั้นเองเนาะ
จะลบทำไม มันสับสนกับข้างหน้าหลัง ไม่ใช่เรานะไอเซฟ
แต่ถ้ากลับหลังไปอ่ะ
เป็นลบไง
ตอบ
เก้า ตอบ 1.139 1.2 1.29 คูณ
จริงๆไม่ต้องนับทีละตัวนับทีเท่าไหร่
10 ยกกำลังเก้าเย้
มันมีคอมมาขั้นอยู่แล้วนักเรียนนับทีละ3ไปเลย 3 6 9แบบนี้เข้าใจไหม
นับทีละตัว นับทีละตัว
เพราะถ้านับทีละตัวเสียเวลาเราต้องใช้ความเร็วในการทำ ตอบอะไร
5.7 คูณ 10 กำลังสอง
สี่กำลังสอง
อ่ะน่าจะได้หมดแล้วเนาะ
สัญกรง่ายๆ
เย้ นี่ อะไรไม่รู้ อันนี้แบบลบละ
พื้นฐาน เดี๋ยวเพิ่มเติมน่ะทำให้ได้นะ เดี๋ยวจะเอายากแค่ไหนเอาเพิ่มเติม อ่ะข้อนี้ตอบอะไร
9.0
ต้องมีจุดศูนย์อีกไหม
คูณ ต้อง
9คูณ
คูณ 10 ยกกำลัง10ติดลบ4
พูดปุ๊บจะไปตามเลย
นะ ทำไมถึงเป็น-4บางคนยังหน้างง
เพราะว่า
มัน
1 2 3และ4
ไอ้
ไม่ต้องเอาศูนย์ก็ได้
เนาะ ทำไมต้องมีอะไรให้ล่ะ
ครูต้องมีสิ
มีรางวัล
ครูน้ำอ่ะให้กล่องจุ่มเลยนะ
แรงบันดาลใจแรงบันดาลใจ1นะ
จะได้มีกำลังใจม.2
คะแนนก็คะแนนตัวเอง อยากจะเอาอะไรอีกที่ให้ไปเป็นร้อยกว่าคะแนนละ
ครูก็ปัดทิ้งเลย
ก็เต็มร้อย ทำไงให้อะไร
ครูต้องให้ของขวัญ
เนี่ย เหมือนครูเป็นธนาคารเนาะเหมือนมีเงินเป็นร้อยเหมือนมีเงินไปเก็บเป็นร้อยล้าน งง ที่ปรึกษาก็ที่ปรึกษาคนเดียวไม่มีคนหารด้วยเลยนะ อ่ะ ตอบอะไร
1.29 คูณ 10ยกกำลังติดลบ5
-5เนาะเลื่อนไปถึงเลข1เลื่อนไปถึงตัวที่เราต้องการก็คือตัว A แค่นั้นจบเนาะ1 2 3 4และ5
อ่า
จุด
เดี๋ยวจะถามสุ่มไหมเป็นแบบสุ่มไหม เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เลยว่าใครได้หรือไม่ได้จริงๆ
มันง่าย หรือเปล่า
แต่จริงๆโจทย์อาจจะยากก็ได้
หรือเปล่าครูอะ
สามสาม
อ่ะเดี๋ยวใช้วิธีการสุ่ม
อะไร 26
โอ้ยจะตาย
ช่วยด้วยครับ
ได้
เอาแบบง่ายๆอะครู
ไม่บอก สาม
ใครตอบไม่ได้คือ เฮ้ย
รอเล่น
เอาแล้วครูเลข2มา ครูแล้วเลข2มา
ใช่ อ่ะ
เอ
คนแรก
อสู้ๆนะ
ลองดูนะว่ามีคนแบบว่า
จริงจัง
อย่า
สัญญา
จุด
หืม
จุดมันมีเลข2
ฮะ
ต้องใส่ทั้งหมด 35คน
จุด
มันไม่ใช่จุดเปล่า
9อะไร
ครูคะ ครูคะ
ครู2มายังไง
ครูมันมีจุดไหมเพื่อนงง
อ๋อไม่มี
โอ้นี่มองเป็นไงเป็นจุด
คอมมา
โอ้
ตัดเลขที่35ออก
ตอบ
งอ ตอบเป็นก็ตองงอ
ก็ผู้ชายไง
ไม่ตอบแบบนี้
อะไรอ่ะ
ตอบแบบนั้นไงที่ครูแบบวันนั้นทั้งหมดอ่ะ
ก็มันมีเลข2
ดูซิใครจะโดนหลอก อ่ะมาสุ่มใครจะมาสุ่มนะ
เฮ้ยเฮ้ย20เลย20เลย
23 23 บีม
อีบีม
23
บีม
อ่ะมาเขียน
อย่าได้ไหม ตอนแรก
ถ้าไม่พอเขียนอีกบรรทัดหนึ่ง
มาทำอะไรลูกมาดูมาดูมาดู
ตอนแรกนะครับ สีแดงก่อน
โป่งมัมมัม
นับ
เลิกลัก
เขียนบรรทัดนี้ก็ได้
เลิกลัก หนูจะขีดอย่างเงี้ยครู หนึ
ไร่กัด
ง สองอุ้ย
ไม่เขียนทีละอัน
อ๋อ เอามา
ต่อสอง
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ยังลบอ่ะ
เฮ้ยอย่าพูด เฮ้ยโลเลข
ไม่ครับ
ครูมันอันเนี้ย
ศูนย์กลับกลับ กลับกลับกลับ กลับกลับกลับ
ทีหลังอย่าพูดอย่างนี้อีกนะแล้วโดนเลย
เอา
สีแดงหายไปไหน
หนึ่ง
หนึ่งสองสามอ่ะ
เพีย
โอ
ปล่อย
ครัว
้
มือ
มันต้องเขียนหนึ่งแล้วก็ปล่อย
ครูอ่ะ
เออ
หนึ่งปล่อย
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า 10 11
จุด
จุด อุ๊ย จุดให้แล้วครู
อ่ะเขียน
9นะคะ
เก้าจุดอะไร
อ๋อ 9จุด มือสั่นนะหนู
มือสั่น
0 0 0 0 0 0 2หนูว่าน่าจะพอ คูณ 10นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นี่ได้แล้ว ได้หรือเปล่าไม่รู้
อ่ะ ถูกไหม ถูกไหม ถูกต้อง
เย้